สวัสดีค่ะพี่เบิร์ดอรลวันนะคะวิสเคสมาร์ทกรุ u ปนะคะวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องแบบประกันโควิด ของบริษัททิพย์ปประกันภัยค่ะสำหรับทิพย์ปประกันภัยนะคะก็เป็นบริษัทนะคะที่ขอแนะนําเลยนะคะเป็นอันดับแรกๆนะคะเพราะว่าพี่บ๊วยมองว่าออตอนนี้นะคะมีแค่บริษัทเดียวที่สามารถทําประกันแล้วก็คุ้มครองได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีระยะเวลาในการรอคอยโรคนะคะ,ระ,ะ,ร,ะ,ร,ะระยะเวลาในการรอคอยหมายถึงอะไรนะคะหมายถึงว่าถ้าคุณทําประกันใช่ไหมคะแล้วกร,รมธรรอนุมัติความคุ้มครองแล้วนะคะต้องบวกไปอีกทั้งหมด14วันใน14วันนี้คุณห้ามป่วยเด็ดขาดสมมติว่าคุณทําประกันอนุมัติวันที่1นะคะ ในกรมธรรมเขียนว่าวันคุ้มครองวันที่1 บวกไป14วันนะคะแสดงว่าใน14วันนี้เนี่ยคุณห้ามตรวจพบตรวจเจอหรือว่าป่วยเป็นโรคโควิดเด็ดขาดถ้าคุณป่วยปุ๊บเนี่ยนะคะก็จะไม่คุ้มครองนะคะซึ่งที่พยาปาระกันภัยจะไม่มีข้อจํากัดในเรื่องของระยะเอาคอยสรุปสามารถทําประกันแล้วก็คุ้มครองได้ในทันทีค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันภัยแล้วก็เบีย้ยประกันภัยนะคะที่พยาปาระกันภัยนะคะตอนนี้เราก็ขายทั้งหมดด้วยกัน2แผนนะคะโดยแผนแรกนะคะจะมีเบีย้ยอยู่ที่450บาทนะคะแผนที่2นะคะเบี้ยอยู่ที่850บาทค่ะการจ่ายยนะของพััปกภยนะคะ จ่ายด้วยกันทั้งหมดนะคะสหมวดหลักๆด้วยกันนะคะหมวดที่1ก็คือกรณีนะคะที่เราตรวจพบตรวจเจอแล้วไปเข้าแอดมิดนอนโรงพยาบาลน,นะคะบริษัทที่พยาบอกว่านะคะวันนี้ถ้าเราต้องแอดมิตโรงพยาบาลน,นะคะเขาจ่ายวงเงินให้คุณก่อนเลยก้อนที่1น,นะคะก้อนที่1เนี่ยก็คือวงเงินที่ใช้คําว่าค่ารักษาพยาบาลตามจริงเบิกได้ตามจริงนะก็คือเราเข้าไปนอนในโรงพยาบาลน,นะคะค่าที่จ่ายตามบิลออกมาเท่าไหร่ ะะที่พิยาก็จ่ายตามบินแต่ไม่เกินทุนประกันอย่างเช่นว่าคุณซื้อแผนที่1เอาไว้เบี้ย450บาททิ่พิยะบอกว่าจ่ายค่ารักษาให้4จ่ายค่ารักษาให้ทั้งหมด50,000บาทนะคะ <c oughs> คุณนอนไปนะคะค่ารักษาอยู่ที่50,000บาทเขาก็จ่ายคุณ50,000บาทตามนี้นะคะ <c oughs> ต่อมาะะถ้าเกิดเหตุนะคะเข้าขั้นวิกฤตแพทย์ลงความเห็นว่าโคม่านะคะ <c oughs> ทีพยะบอกว่าจะจ่ายให้วงเงินกหนึ่งก้อนนะก็คือ500,000บาทตามทุนประกันค่ะแล้วก็ปิดกรมธรรม์เลยนะคะ กรณีที่เราซื้อแผนประกันนะคะที่พยาประกันภัยเบี้ย850บนะคะวงเงินก็จะสูงกว่านั้นนะคะโดยที่กรณีแอดมิดนะคะจะมีการจ่ายตามจริงเป็นค่ารักษาพยาบาลนะให้สูงสุดจุดที่10,000 0บาทต่อกุมภันต่อมาถ้าโคม่านะคะบริษัทนะคะก็จะจ่ายให้วงเงินอีกหนึ่งก้อนค่ะก็คือวงเงินที่1ล้านบาทค่ะเรามาดูเงื่อนไขของความคุ้คมครองกันเลยนะคะความคุ้คมครองนะคะเขารับอายุนะคะตั้งแต่1ขวบจนถึง99ปีค่ะแล้วก็รับนะคะทุกคนเลยนะคะที่ ไม่เรียกว่าอะไรคะทุกคนเลยนะคะทุกเพศทุกวัยด้วยนะคะรวมถึงนะคะมีโรคประจําตัวก็รับแต่ว่าต้องไม่เป็นคนพิการนะเป็นข้อยกเว้นข้อเดียวที่ไม่ใช่คนพิการแต่คนป่วยหรือว่ามีโรคประจาตัวก็ยังรับอยู่นะตอนนี้นะคะต่อไปนะคะในเรื่องของระยะเวลารอคอยอย่างที่บอกที่พยาประกันภัยสามารถทําประกันได้เลยเลยที่ไม่ต้องมีระยะในการรอคอยนะคะดังนั้นใครที่มีความเสี่ยงสูงนะคะพี่บอยแนะนําเลยว่าคุณซื้อที่พยาประกันภัยดีกว่าเพื่อคุณได้รับคำคองที่ทันท่วงทีนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะก็คือข้าอาชีพนะคะนะคะที่พยาประกันภัยบอกว่าไม่มีการกําหนดในเรื่องของข้าอาชีพนะคะสามารถขายได้ทุกอาชีพนะคะทำประกันได้ทุกอาชีพไม่ว่าคุณจะเป็นหมอแพทย์พยาบาลนะคะเป็นบุคคลที่ทํางานในท่าอากาศยานนะคะเช่นแอร์โฮสเตสหรือสจ๊วตหรือพนักงานที่ทํางานอยู่ในท่าอากาศยานหรืออยู่ในสถานพยาบาลคุณสามารถเลือกแผนที่พยาปากันภัยได้เลยนะคะค่ะ การจำกัดในเรื่องของการซื้อกรมธารม์ะทิพย์ยาบอกว่าเขาจํากัดให้นะคะอยู่ที่1คนซื้อได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ทุนประกัน1ล้านบาทดังนั้นนะคะคนที่ซื้อประกันทิพย์ยานะคะ ถ้าคุณซื้อแผน450บาทคุณสามารถซื้อได้สูงสุด1คนก็คือ2กรมธรรม์แเกิดว่าคุณซื้อแผน850บาทนะคะ1นคนค่ะคุณซื้อได้เพียงแค่1นกรมธรรม์เท่านั้นนะคะพี่บัวเลยแนะนําว่าถ้าวันนี้คุณต้องการทุนที่สูงนะคะความคลองที่สูงนะคะให้คุณเลือกที่พย,ยปบากันภัยแผน850บาทค่ะใครมีคําถามอื่นนะคะสามารถสอบถามได้เลยนะคะที่คลิปนี้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ